สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมครับ God of Rock
เลย
เคส Inception นะผม วันนี้เราจัดกิจกรรม หาของกันนะผม รับรางวัลนะผมก็เข้าร่วมด้วยนะเย่นะฮะ
มีใครอัดคลิป
มาดูกันนะผม
ตัวกูวิ่งช้า
ว่าใครจะได้นะ
วิ่งช้าไว้เหี้ย
ว่าใครจะได้
ผมไม่มีใครแกนถือไฟฉายมาก่อนกูนะไอ้เหี้ย
กูดิถือไฟฉายมา
เจอแล้วเก็บแล้วก็ยืนตรงที่ไฟฉายอยู่นะเว้ยเดี๋ยวกูจะไปดูว่าถูกหรือเปล่า
ไฟเอ่ยไฟฉาย
ครับผม ตอนนี้หากันยกใจแล้วที่
วิ่งบนหลัง
เฮ้ยมีใครเจอยังวะ
อะไร
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ของแม่งหายไปแล้วเหรอวะ
รู้อะไร รู้ได้
เจอแล้ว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 
เจอไว
ใครเจอ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
ครับผม God of Death เจอแล้วฮะ
พี่ออฟ
เย่นะฮะ
ตรงเนี้ยโอ้
มันไปวิ่งดูก่อนไง
ทุย
แม่งโก
กูไม่ได้โกงเลย
น่ะ
ถูกไหมวะถูกไหมวะพี่แก๊ป
ใจแค่บาทแพง
ถูกว่าแล้วขอรางวัลเลย
โอ้โหเย่นะฮะโอ้
แบ่ง
โอ้พี่ออฟอ่ะเอา
ไอ้เหี้ยออฟมาหลังเขาแม่งเสือกได้ก่อนไอ้เหี้ย
เอ้าคนเขาตาดีก็อย่างนี้แหละ
อะใหญ่อะ
ไหนไหนคนจะให้รางวัลไหนไหนไหน
โดเลยโดแม่งเลยโดแม่งเลย
เฮ้ยอยู่ไหนคนจะไหนมารับไหน
อยู่บน safe zone อ่ะ
เอ้ยขึ้นไปโดมัน
เฮ้ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิเฮ้ยอุโด ดูเฮียอะไรหรอ
ถ้าใครเก็บได้กูไม่รู้นะเว้ย
เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิไอ้สัตว์ ไหนคนไหนเดี๋ยวมึงบอกชื่อก่อนคนไหนจะให้กู
เนี่ย ยืนอยู่คนเดียวน่ะ
ไหนวะ ตัวผู้หญิงเหรอ
เออหน้าม้าตรงพลาน่ะ
เออ เฮ้ยพวกมึงจะเสือกจะเสือกจะเสือกเดี๋ยวกูยิงทิ้งหมดเลยไอ้สัตว์จะเสือก
ยิงดิยิงดิ
แล้วของรางวัลก็คือ can of soup หนึ่งอัน
เฮ้ยออกไปดิเฮ้ย
เก็บให้มัน
เอาไอ้เหี้ยมันเก็บ
เอาแบ่งเพื่อนดิแบ่งเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเก็บหมดเลยอ่ะอูดูกูไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยคนที่หนึ่งไม่ได้มึงระวังไว้ไอ้สองตัวนี้มึงระวังไว้ กูจะยิงให้หัวทิ่มเลยเดี๋ยว
ยังไม่ได้อะไรไอ้เนี่ยไอ้กระเป๋าใหญ่ข้างหน้ากูเนี่ยไอ้ใส่
ไอ้เหี้ย มา ไอ้บอลเอามา ไอ้เหี้ยเกาะสีเหลืองเกาะสีเหลืองกูเห็นอยู่เกาะสีเหลืองเอามา
ไอ้
อันนี้ว่าอันนี้ว่าอันนี้ว่า
เออแล้วละเอามา ไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้สักอันเลย
ไอ้เหี้ย เอามา
มันเอาไป
อยู่แนวใดกัน
มันเอาไปหมดเลย
ดีครับ
เดี๋ยวบอกกีดากูโดได้โดได้หมด ไอ้ที่มันนอนอยู่นะ
ไอ้เหี้ยระวังระวังมึงหลุดออกจากแคนนะ
safe zone
ระวังมึงหลุดออกจากแคนกับการีน่านะผม
รอแป๊บนึงของยังไม่หมดกูหลุดแป๊บนึง
เออ ระวังมึงหลุดออกจากการีน่านะ
กูยังไม่ได้อะไรเลย
กูทิ้งของรัว
อยู่ไหนก็บอกกันแน่ อ๋อเขา
มาเกาะด้วยเฮ้ย มาเดี๋ยวกูจะแบ่งนี่หรอกไม่ใช่ว่ากูจะเอาคนเดียวหรอก
เซิร์ฟหนึ่งครับเซิร์ฟหนึ่ง
รอแป๊บนึงนะกูหลุดไอ้เหี้ยกูทิ้งของรัวเกิน
เย็ด
ไอ้เหี้ยออฟแม่งเกลียนว่ะเฮ้ยทีหลังใครมีกิจกรรมอะไรมึงสู้ๆไปออฟไม่อย่าให้มันมาไอ้
เหี้ยอะไรมันเกี่ยวอะไรกูเนี่ย
แม่งเดินไปเฉียวดูอ่ะ
เออควายเดินดูมาตั้งแต่ข้างนอกแล้วกูว่าถ้าเป็นเดินแวะดูแวะนี่ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรกูหลุด2 ครั้งดู
ชุด500,000กูยังไม่เคยใส่ได้ใส่แล้ว
มึงใช้โปรมองเห็นของหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เออเหี้ยโปรมองทะลุทุย
แล้วใครเดินไปไก่ออฟอะทำไมไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะใครไม่รู้หัวโล้น
แล้วไม่เห็นของเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไปก่อนกูด้วยซ้ำนะมึง ไอ้เหี้ยใครนอนตายวะนั่นอ่ะ ไอ้เหี้ย
กูบอกว่าได้แกกูบอกว่า
แม่งตาย
ออฟแม่งเงียบกันเลย
มันเป็นอะไร
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ตกตัวหอตายเปล่า
เหี้ยตาย
ใครเป็นไรวะ
เหี้ยมันตายแบบทุเรศมากเลยอ่ะ
เอาหรอเอาหรอ
เหี้ย
ไอ้นนท์วะ
ไหนมาเอาเนี่ย
ตาย เย็ด
ไอ้กูขอกระบอกเนี่ย
หมดแล้ว กูเซ็ตอะไรมาแจก
เอา
หมดแล้วเลย
VS VS ใครจะเอา VS
ว้าว
เอาไอ้เหี้ย เยอะไปไหม
โดได้โดเอาเว้ย
เอางี้กว่า กูให้93ดีกว่า